ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง คำพยากรณ์ภัยพิบัติของหลวงปู่เทพโลกอุดรที่มันกำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งในยุคนี้มนุษย์น่าสงสาร ถึงเวลาเขามาเอาคืน ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ หลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านได้พยากรณ์ไว้ดังนี้ มวลมนุษย์ ภัยพิบัติ น้ำจะท่วมโลก แผ่นดินจะไหว มนุษย์ที่ดีถึงจะรอด หมู่ชนควรทำดี ให้มนุษย์มีการปฏิบัติ มวลชนทุกหมู่เหล่าต้องปฏิบัติ พระเจ้าผู้สร้างโลก มองเห็นมวลมนุษย์กำลังจะทุกข์ยาก ล้มหายตายจาก เวลานั้นใกล้เข้ามา มนุษย์เท่านั้นที่จะช่วยตัวเองได้ จงทำตัวเองให้ดี จงมีจิตที่ดี จึงจะรอดพ้น ไม่มีใครช่วยใครได้ แผ่นดินจะกลืนกิน มิรู้สิ้นชีวิตเท่าใด ผู้ที่จะรอดปลอดภัย ต้องอยู่ในศีลธรรม พึงรักษาชีวี อย่าคิดว่าตายแล้วดีกว่าอยู่ ต้องอดทน ผู้รอดจากภัยพิบัติ คือผู้ที่ต้องอยู่ต่อ เป็นผู้ที่ต้องช่วยกันปรับสภาพจากเหตุการณ์ที่ผ่านพ้น แต่กว่าจะถึงตอนนั้น มนุษย์ก็แสนสาหัส ทุกข์ยากอดอยาก ยากไร้ปางตาย ไร้ความทรงจำก็มี เพราะขาดการเตรียมด้วยความไม่รู้ มนุษย์ต้องพบวิบากกรรมชีวิต ทุกชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกลำบาก มนุษย์เป็นผู้ทำทุกสิ่งด้วยมือของมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ใช่ใครที่ไหนทำ เวลาใกล้เข้ามาทุกขณะ ความตายกำลังเข้ามาใกล้ตัว ก่อนถึงเวลา ก่อนถึงวันนั้น มนุษย์ผู้ซึ่งกระทำการทำลายมนุษย์ด้วยกัน มันต้องพินาศเช่นกัน การกระทำของมันผู้นี้ทำให้มนุษย์จำนวนมากมาย สิ้นชีวิตคล้ายใบไม้ร่วง มันหวังว่าจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินทั่วโลก แต่แล้วความหายนะเข้ามาครองโลกแทน ความพินาศเต็มไปหมด ความหวังย่อยยับ ปัตตภีเต็มไปด้วยเลือด ศพกลาดเกลื่อนเลือดทาแผ่นดิน ชีวิตสูญสิ้น สิ้นไร้ผู้คน มีแต่ความตายที่เห็นชัด ความดับสูญครั้งใหญ่ของมวลมนุษย์และสัตว์ในโลก ความตายเป็นผู้ชนะ ผู้แพ้คือผู้กระทำความชั่วร้าย ผู้ที่ตายทั้งหมดเป็นผู้โชคดีกันนั้นหรือ ผู้ที่รอดเป็นผู้โชคดีกันนั้นหรือ มิใช่ ทุกอย่างคือกฎแห่งกรรม วิถีแห่งกรรมมาจากที่ใด ทำไมมวลมนุษย์จึงต้องมารับความดับสูญ เพราะชีวิตกับความตายเป็นสิ่งคู่กัน ไม่อาจหลีกเลี่ยง ไม่มีทางหนีพ้น โอกาสผู้ที่จะรอด หมายถึงผู้อยู่ต่อเพื่ออนาคตโลก ผู้ทำลายดับสูญสิ้น โลกร้อนระอุ มีแต่ไฟ เถ้าถ่านท่วมท้นแผ่นดิน น้ำเป็นพิษ สารเคมีท่วมท้น เชื้อโรคสารพัดชนิด กัดกินผู้คน ผู้ที่รอดแสนสาหัส ทุกข์ยากรอความตาย ผู้มีบุญจะมาช่วยรักษาชีวิต ผู้คนมากมายจะรอดชีวิตจากโรคร้าย การรักษาไม่ต้องใช้ยา เป็นวิชาไม่มีใครรู้จัก คนผู้นี้รักษาคนไม่หวังสิ่งใด เพราะเป็นหน้าที่ก่อนเกิด การรักษาไม่ต้องมาพบ ตัวผู้ป่วยอยู่แห่งใด รักษาได้ ไม่ต้องมา ถึงเวลาไม่ต้องค้นหา โรคจะหายเอง เศรษฐกิจตกต่ำ ต้องการผู้แก้ไข ทั่วโลกวุ่นวาย ขาดอาหาร น้ำตาเนืองนอง ศพลอยฟูฟ่อง เพราะน้ำหลากมา น้ำตาไหลริน ไม่มีใครได้กินอิ่ม มีแต่ความทุกข์ ความโศกเศร้าครอบคลุมคนทั่วโลก ไม่ต่างกัน ทุกที่มีแต่ความเศร้า การสูญเสียของมวลมนุษย์ แต่ก็มีบางประเทศ ฟื้นตัวเร็ว การฟื้นตัวของบางประเทศรวดเร็ว เป็นประเทศเล็กๆ ประเทศที่ไม่เคยยิ่งใหญ่ สูญเสียหนัก การพัฒนาเริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่ช้า ทุกอย่างจะกลับกัน ประเทศที่เคยเป็นมหาอำนาจ จะกลายเป็นผู้ยากไร้ แทบไม่น่าเชื่อ เคยมีเงินเหลือเฟือ ต้องฝืดเคือง ยิ่งกว่ากินเกลือ โลกไม่พ้นวิกฤต ความทุกข์ยังคลองเมือง ผู้อ่อนแอจะไม่รอด อากาศหนาว หิมะถล่ม น้ำแข็งละลาย น้ำป่าหลาก ความทุกข์ยากทับถม คนตายเพราะความหนาว ทุกข์ทับถมทวี กว่าจะรู้ ความดื้อรั้น ความเชื่อยาก ทำให้มนุษย์ได้รับบทเรียน แต่ไม่เข้าใจ เพราะความตายมาเร็วเกินไป ไม่ทันรู้ตัว มนุษย์ไม่ทันได้คิด ไม่มีโอกาส เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะไม่บรรลุธรรม ต้องมีชะตากรรม เวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้ ทุกชีวี ผู้รู้เหตุการณ์ รอเวลามีน้อย ความไม่แน่นอน ความไม่มั่นใจ คิดว่าไม่เกิดจึงทำให้การเตรียมตัวไม่พร้อมอาหารไม่พอน้ำดื่มไม่มีหมอก็ป่วยคนไข้มากมายโรคที่เป็นก็หายยากผุพองทั่วร่างกายโรคร้ายทั้งสิ้นเกาะกินร่างกายกัมมันตรังสีสารเคมีเชื้อโรคมากมีทำร้ายร่างกายอาหารเป็นพิษยาปฏิชีวนะช่วยไม่ได้โรคระบาดทุกหย่อมหญ้าชีวิตร่วงเหมือนผักป่าไม่มีเวลามีแต่ชีวิตที่สิ้นไป กว่าเถ้าจะมอดกว่าน้ำจะลดกว่าเชื้อโรคจะหมดสิ้น ชีวิตสิ้นไปไม่รู้เท่าไหร่ ความอดทนต้องสูงสุดไม่มีเสียงนกร้องมีแต่เสียงอวดควรความเจ็บปวดคลองเมืองการขังหนีกว่าจะสิ้นสุดไม่มีใครล่วงรู้ความไม่แน่นอนเที่ยงที่สุดทุกชีวิตกว่าจะผ่านพ้นเหตุการณ์สุดแสนลำบากนอกจากผู้คนจำนวนหนึ่งอย่างรู้เตรียมรับสถานการณ์ผู้คนเหล่านั้นมีโอกาสเป็นผู้อยู่รอดชาวโลกกว่าครึ่งโลกที่ล้มหายตายจากล้วนแล้วแต่กรรมฟ้าจะใสอีกครั้งเมื่อฤดูฝนร่วงหล่นละลายสิ่งต่างๆฝนจะชุ่มโชกสิ่งที่ร้ายจะกลายเป็นดีแต่ต้องใช้เวลาพลิกฟื้นขึ้นมาใหม่ช่วยกันทำนุบำรุงรักษาทุกประเทศต้องพัฒนาเหมือนยุคเก่าย้อนมาแต่เจริญรุ่งเรืองกลายเป็นโลกยุคใหม่ วิทยาศาสตร์ล้ำหน้าประชาชนหน้าใส คนที่เหลือจากเหตุการณ์มีความคิดเปลี่ยนไป ไม่มีแล้วความคิดเก่าๆทุกอย่างเปลี่ยนไปแม้แต่ความคิดของคนเปลี่ยนแปลงไปหมดลดทิฏฐิจิตใจดีมีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกันการแข่งแย่งชิงดีแทบสิ้นไป มนุษย์จิตใจร้ายยังมีอยู่เมตตาค้ำจุนโลกทุกสร้างโศกผู้มีเมตตาธรรมปรากฏเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือกันบำรุงรักษาผู้คนมีจิตเมตตาเปิดโฉมหน้าแต่ไม่ปรากฏตัวได้ยินแต่ข่าวร่ำลือไปทั่วเพื่อนมนุษย์ทั่วโลกต่างยินดีชื่นชมเหมือนพระเจ้ามาโปรดคนทั่วไปต้องการหมอรักษาหาหมอไม่ได้โรคที่ระบาดไม่มีในตำราและไม่มียาแก้โรคที่ระบาดความตายมาเยือนชีวิตมนุษย์ได้สำนึกกว่าจะรู้ตัวเกือบจะรู้ตัวเกือบจะตายผู้ที่ตายไม่ได้รู้ตัวสำนึกในบาปคนที่เหลือล้วนคิดได้ ความตายผ่านพ้นไป ผู้มีบุญช่วยเหลือผู้อื่นไม่กลัวเหนื่อยไร้การแบ่งชั้นทุกคนเสมอภาคความดีความพยายามผู้สร้างโลกไม่ปล่อยให้มนุษย์ทุกทรมานสู้กับความตาย นิมิตหมายใหม่ประกอบกรรมดีละเว้นความชั่วรักษาความดีอยู่ในศีลธรรมตั้งมั่นในการปฏิบัติอย่าเห็นแก่ตัวทางสายกลางช่วยเหลือผู้คนจงมองตนเองอย่ามัวรอเวลาความว่างจิตตั้งมั่นปล่อยใจว่างจิตเป็นหนึ่งมีสติ คนที่สามารถทำได้เช่นนี้ทางสายใหม่คือการหลุดพ้นผู้ที่ทำได้ไม่ต้องมาเกิดผู้ที่รอดตายต้องมีจิตใจเข้มแข็งอดทนต่อสถานการณ์ไม่ใช่ง่ายสิ่งที่เลวร้ายมนุษย์ต้องอดทนให้ได้การเวลาผ่านไปผลที่ได้รับต่างทุกท่วนหน้าจิตใจสำคัญที่สุดเมื่อเวลานั้นมาถึงสภาวะคับขันผู้เข้มแข็งจะรอดพ้นความอดอยากความพลัดพรากคืบคลานเข้ามาความลำเค็ญผู้คนอวดควรชีวิตทุกผู้ทุกนามรอความหวังอย่างสิ้นหวังแต่ก็รอสภาวะเช่นนี้ใครทนได้ยอดคน ชีวิตมืดมนยิ่งกว่าความมืด หนทางมองไม่เห็นสิ่งลี้ลับเริ่มปรากฏผู้คนแตกตื่นได้ยินเรื่องราวอันมหัศจรรย์ความมหัศจรรย์นั้นไม่เคยปรากฏ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาสู่ยุคปัจจุบันมนุษย์จะได้พบสิ่งมหัศจรรย์ในยุคนี้ซึ่งผู้ที่ไม่เคยได้พบเห็นความมหัศจรรย์จะมีโอกาสได้เห็นสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับและขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับและขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ